สวัสดีครับ พบกับเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast ประมวลข่าวย้ายทีมของลิเวอร์พูล มาเน่ นูเนซ บทความเจาะลึก นับตั้งแต่ยุคของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ หลังจากการพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกให้กับเรอัลมาดริด จูเลียน วอร์ดได้รับมอบหมายให้จัดการทางออกที่ใกล้จะเกิดขึ้นของกองหน้าตัวสำคัญอย่างซาดิโอ มาเน่ ในขณะที่ต้องพยายามชดเชยให้กับแนวรุกของเจเกนครอปโดยการดึงตัวกองหน้าระดับท็อปมาแทนที่ โดยมีดาวยิงของเบนฟิก้ามูลค่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์อย่างดาร์วิน นูเนสอยู่ในรายชื่อผู้เข้ารอบสุดท้าย การเข้าร่วมเจรจาแบบผสมผสานกับบรรดาตัวแทน เกี่ยวกับการต่ออายุสัญญาและพยายามสร้างเงินทุนโดยการปล่อยตัวดาวรุ่งที่ไม่ได้ใช้งาน นับเป็นเดือนมิถุนายนที่จะไม่หยุดนิ่งอย่างแน่นอน การกล่าวว่าเป็นภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงเกินไปของผู้เข้ามาใหม่ก็คงไม่ถูกต้องนัก เนื่องจากมีการส่งมอบความรับผิดชอบทีละน้อยจากเอ็ดเวิร์ดไปยังวอร์ดในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา วอร์ดเป็นผู้นำในการบรรลุข้อตกลง ห้าสิบ ล้านปอนด์กับปอร์โต้สำหรับหลุยส์ ดีอาร์ต เมื่อสิ้นสุดตลาดซื้อขายเดือนมกราคม และต่อมาก็ได้เห็นเขาแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับฟาบิโอ คาร์วโยจากฟูแล่ม ด้วยค่าตัว ห้า ล้านปอนด์ ซึ่งอาจเพิ่มเป็น เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หากรวมกับส่วนเสริม เอ็ดเวิร์ดผู้ซึ่งใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆในศูนย์ฝึกซ้อมเคิร์กบี้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลยังคงติดต่อกับวอร์ดทุกวันและได้ให้คำแนะนำมากมายสำหรับผู้สืบทอดตำแหน่งของเขา มันจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนเมื่อวอร์ดเล่นบทแข็งกร้าวกับบาเยิร์นมิวนิกในการไล่ล่าซาดิโอมาเน่ของพวกเขา รวมถึงการเจรจากับเบนฟิก้าเกี่ยวกับโครงสร้างข้อตกลงสำหรับนูเนส เจ้าหน้าที่ของแอนฟิลด์ปฏิเสธการเสนอราคาครั้งที่สองของบาเยิร์นสำหรับมาเน่ที่น่าหัวเราะในวันพุธหลังจากพวกเขาเสนอเงิน ยี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ล้านปอนด์โดยเป็นโบนัสสำหรับ หกจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลจะได้รับเงินเต็มจำนวนก็ต่อเมื่อบาเยิร์นคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและมาเน่คว้าบัลลงดอร์ในทั้งสามฤดูกาลข้างหน้าซึ่งเป็นเรื่องที่เพ้อฝันโดยสิ้นเชิง The Athletic เปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าราคาของมาเน่ถูกตั้งไว้ที่ประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ แต่การเสนอราคาเริ่มต้นของบาเยิร์นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ฮาซาน ซาลิฮามิซิสผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นเปิดเผยว่าเขามีความกระตือรือร้นที่จะบินมายังเมอร์ซี่ไซด์เพื่อเจรจาแบบตัวต่อตัวกับวอร์ดแต่ทางลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาจะเสียเวลาเปล่าเว้นแต่ว่าเขาจะเตรียมข้อเสนอที่จริงจังมาด้วย ทีมแชมป์บุนเดสลีกาได้ชี้ให้เห็นความจริงที่ว่าลิเวอร์พูลจ่ายเงินให้พวกเขาเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ สำหรับ ติอาโก อัลคันทาร่า ซึ่งเหมือนกับมาเน่ที่เหลือสัญญาเพียงหนึ่งปี อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ของแอนฟิลด์เชื่อว่าการเปรียบเทียบที่ยุติธรรมกว่าคือ การประเมินมูลค่าของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร หรือ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งต้องการออกจากอาริอันอารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ และย้ายไปยังบาร์เซโลนา โดยผู้เล่นทั้งสองหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสาม แต่มาเน่อายุน้อยกว่ากองหน้าชาวโปแลนด์ถึง สาม ปี ในตอนแรกลิเวอร์พูลหวังว่าจะได้กลับมาคุยกับมาเน่เกี่ยวกับการต่อสัญญาใหม่หลังจบฤดูกาล แต่เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการไล่ตามความท้าทายใหม่ๆ หลังจากที่เขาหันไปสนใจข้อเสนอของบาเยิร์นด้วยระยะเวลา สาม ปี ยูเรียน นาเกลมัน โค้ชใหญ่ของบาเยิร์น ซึ่งได้เคยปะทะกับลิเวอร์พูลสมัยคุมทีมฮอฟเฟนไฮม์และอาร์เบไลป์ซิก เป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการไล่ล่ามาเน่ โดยเขาเชื่อว่าประสบการณ์อันเหลือเฟือ คุณภาพ การไม่หยุดพัฒนา และความเก่งกาจ จะช่วยยกระดับทีมของเขาเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับการเติมเต็มในส่วนของเลวานดอฟสกี้ที่ตำแหน่งตรงกลาง มาเน่สามารถถูกใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง เนื่องจากความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องในอนาคตของแซกนาบี การเซ็นสัญญาของเขาจะทำให้นาเกลมันมีทางเลือกในการเปลี่ยนระบบ รวมถึงการเล่นด้วยกองหน้า สาม คน สำหรับซาลิฮามิซิส ถือเป็นโอกาสทองในการคว้านักเตะชั้นยอดของพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัวเพียงเล็กน้อย หากเทียบกับคุณภาพของเขา โดยผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนัก หลังจากฤดูกาลอันน่าผิดหวังของเขา มาเน่กลับสู่ความยอดเยี่ยมอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล หลังจากจุดประกายให้เซเนกัลคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่น และจบฤดูกาลด้วย ยี่สิบสาม ประตูที่ยิงให้กับลิเวอร์พูลในทุกรายการ โดยเจอร์เก้นคล็อปเปรียบเขาเป็นเครื่องจักรและนักเตะระดับโลก ในตอนแรกนักเตะวัย สามสิบ ปี ตั้งใจที่จะประกาศเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังจากนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก แต่เขายังคงไม่ได้ทำเช่นนั้น หลังจากอกหักพ่ายต่อเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามจิตใจของเขาได้ถูกกำหนดไว้แล้ว โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับผู้เล่นรายนี้กล่าวว่า ที่บาเยิร์นเขาจะกลายเป็นคนสำคัญ ประกอบกับความรู้สึกที่ว่าเขาถูกประเมินค่าต่ำเกินไปที่ลิเวอร์พูล ทำให้เขาเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนแปลง มาเน่ซึ่งหลังจากทำแฮตทริกให้กับเบนิน และทำประตูชัยในเกมกับลาวันดาในสัปดาห์นี้ ได้พยายามหาทางที่จะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับข่าวลือของเขา เขาหมดหวังที่จะออกจากแอนฟิลด์ด้วยเงื่อนไขที่ดี และไม่ต้องการดูหมิ่นบรรดาแฟนๆ ที่แสดงความอบอุ่นต่อเขาตลอด หก ปีที่ผ่านมา เขาหวังว่าตอนนี้จะมีข้อตกลงระหว่างสโมสรที่เหมาะสมกับทุกฝ่าย ลิเวอร์พูลยืนกรานตั้งแต่ที่ปารีสว่ามาเน่จะได้รับอนุญาตให้ย้ายออกก็ต่อเมื่อพวกเขาได้ผู้เล่นเข้ามาแทนที่ และนูเนซกลายเป็นเป้าหมายที่พวกเขาต้องการ กองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ถูกแมวมองอย่างกว้างขวางตลอดช่วงฤดูกาลที่แล้ว และสร้างความประทับใจให้กับคล็อปและสตาฟโค้ชของเขาเป็นอย่างมาก ระหว่างเกมแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศกับเบนฟิก้า ซึ่งเขาทำประตูได้ในทั้งสองเลก ลิเวอร์พูลเชื่อว่าความเร็ว พละกำลังและไดนามิกของเขาทำให้เขาเหมาะสมกับฟุตบอลอันเข้มข้นของคล็อปอย่างสมบูรณ์แบบ และพวกเขาชอบความจริงที่ว่านักเตะอายุ ยี่สิบสอง ปีรายนี้สามารถเล่นได้ทั้งตรงกลางและฝั่งซ้าย โดยนูเนซทำไป สามสิบสี่ ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกม รวมทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง รวมถึง หก ประตูในแชมเปี้ยนลีก การเจรจาเบื้องต้นระหว่างสองสโมสรเป็นไปในทางบวก โดยเบนฟิก้าเรียกร้องค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลทำลายสถิติการย้ายทีม เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ของพวกเขาเมื่อเซ็นสัญญากับเวอร์จิล ฟานไดค์จากเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบแปด นอกจากนี้ยังมีความสนใจอย่างจริงจังในตัวนูเนซจากแอตเลติโกมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ความต้องการของผู้เล่นคือการย้ายมายังแอนฟิลด์ และมีความเชื่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะมีการบรรลุข้อตกลง แนวรุกของลิเวอร์พูลต้องการแรงผลักดันใหม่ๆอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเช่นเดียวกับสถานการณ์ของมาเน่ ดีวอกโอริกี้ได้ย้ายไปยังเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัว และทาคุมิ มินามิโนะก็เตรียมออกเดินทางเพื่อหาเวลาลงเล่นของเขา นอกจากนี้ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เมื่อเร็วๆนี้ โดย The Athletic เปิดเผยว่าสัญญาของเขายังไม่ใกล้เคียงกับการได้ข้อสรุป นักเตะอียิปต์จะยังคงอยู่ต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จากนั้นจะย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า เว้นแต่ว่าเขาจะได้รับข้อเสนอที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากลิเวอร์พูล มินามิโนะได้รับแจ้งว่าเขาสามารถย้ายทีมออกไปได้ หากเป็นไปตามราคาของสโมสรที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ นั่นจะแสดงถึงผลกำไรจากเงินจำนวน เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ที่พวกเขาจ่ายให้กับอาเบลซาบวกสำหรับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นในเดือนมกราคมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งลีดยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตัน และโมนาโก เป็นสโมสรที่ได้แสดงความสนใจกับตัวแทนของมินามิโนะ นอกจากการย้ายออกของมาเน่และมินามิโนะแล้ว ลิเวอร์พูลยังเตรียมที่จะโละบรรดาผู้เล่นที่ไม่ถูกใช้งานอย่างแนทฟิลิป เนโควิลเลียม และอเล็ก ออกเลส แชมเบอร์เลน ด้วยเช่นกัน ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมต่อสัญญาใหม่กับนาบีเกตาและโจโกเมส และกำลังปิดดีล สี่ ล้านปอนด์สำหรับคาวินเลมซี่ แบ็คขวาของอเบอร์ดีน ซึ่งจะย้ายเข้ามาในฐานะตัวสำรองของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ กระนั้นลำดับความสำคัญแรกๆในปัจจุบันก็คือการคว้าตัวผู้เล่นแนวรุกระดับแนวหน้า และการรับเงินค่าตัวที่ดีที่สุดสำหรับมาเน่ นูเนสมีตัวแทนเป็นเกติฟูเต้เช่นเดียวกับฟาบินโญ และ ดิเอโก โชตา และความสัมพันธ์ที่อยู่ในระดับที่ดี วอร์ดยังมีเครือข่ายอย่างกว้างขวางในโปรตุเกส โดย โดยเขาเคยทำงานให้กับทีมชาติภายใต้คาร์ลอส เคลรอส และต่อมาในฐานะผู้จัดการแมวมองของลิเวอร์พูลในภูมิภาคอีกด้วย การสูญเสียมาเน่เป็นหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย แต่แน่นอนว่าจะต้องทำให้สถานการณ์แย่น้อยลง ด้วยการคว้าตัวผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นอย่างนูเนสเข้ามา การย้ายอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดจะเป็นการสร้างตัวตนของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ โดยกลยุทธ์และการดำเนินการที่ประสบความสำเร็จของสโมสรจะยังคงเหมือนเดิม ขอบคุณที่รับฟังเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ